สวัสดีครับอยู่ช่องโอเล่ ME2 ครับ วันนี้เราจะพาไปชม ME มาแต่ไสอีกครับ คนนี้ก็มานานแล้วทุ่งนาเราแต่ผมยังไม่เคยถ่ายให้ชมเลยครับ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามชมกันช่องพี่จอนนี่ก็เคยถ่ายรอบนึงละ ส่วนจะเป็นใคร ยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับไป เราไปดูกัน ว่าจะ เป็นใคร ME มาแต่ไสอีก ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันพารวยกัน นี่พารวย
พะโลชอบกินน้ำแข็ง
พารวย
พะโลชอบกินน้ำแข็งครับ
โอ้ สรุปว่าเป็นลิงใช่ไหม
<laughs> ลิงครับ
ME มาแต่ไสอีกใช่มาแต่ไสอีกตอนนั้นที่พี่จูนี่รับเข้ามาตอนนั้นก็ถ่ายอยู่
กินดีๆดิ
มาแต่ไสอีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวนะไม่เรียกคนเป็นตัว
กินดีๆอย่าเกเรดิ
ไอ้พารวยครับ
พี่พารวย
ไม่ใส่อีก มาอยู่ทุ่งนาเราก็หลายเดือนแล้วครับ พี่เชษดูแลอยู่เนาะตอนนี้
<laughs>
พี่แอดดูแลอยู่แต่
พี่อาดูแลอยู่ครับ
พี่แอดดูแลอยู่
มานี่ดีๆ
แต่ ทำอะไรพี่เชษ
น้ำแข็งก็ชอบกินน้ำแข็งครับ
กินน้ำแข็งด้วย
กินน้ำแข็งพี่พารวยกินน้ำแข็งอากาศร้อน
พารวยกินน้ำแข็ง พารวย
อย่าเกเร
ทำไมไม่ มันชื่อพารวยใช่ไหม
ครับ
พี่เชษก็ลองให้มันพา ให้มันพารวยหน่อยดิ
<laughs> พารวย
พารวยหน่อยนะไอ้พารวย
พาตัวเองนะครับ
พาพวกพี่พี่รวยหน่อย พวกพี่พี่รวยหน่อย
ดีๆอย่าเกเรดิ
ชอบกินน้ำแข็งเนาะ
ชอบกินน้ำแข็ง
แล้วก็ตอนเช้ามันก็จะกินไอ้กินข้าว
ข้าวกินแอปเปิ้ล
คลุกนมใช่ไหมผลไม้
กินกล้วย ระวังนะพี่กระโจนแล้วครับ
อ่ะดูกัน มา
<laughs>
ใส่อิ๋วใส่อิ๋วครับ ใส่อิ๋วเนาะ
ใส่อิ๋วใส่อิ๋วน้อย
มันใส่อิ๋วน้อยนะครับพี่เนาะ
ใส่อิ๋วน้อยครับ
มันกัดไหมครับพี่เชษ
กัดไม่เจ็บอะครับกัดหยอก
พี่เชษเมื่อวานผมเห็นมันขึ้นไป ขึ้น ข้างหลังเข้าข้างหลังของหมาไอ้ดาด้าป่ะ
ไอ้ดาด้า
ดาด้า ขึ้นเด้าเลย <laughs> พูดติดเลยนะครับ
เป็นไง อร่อยไหม
กินน้ำแข็งเหรอ
อร่อยไหม อร่อยเปล่า
ครับพี่เช่ก็ ครับ ดูแลมันอยู่
ไปแล้วไปแล้ว
นั่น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 ครับ นั่นนั่นนั่น
อย่างเร็ว
เร็วครับ อีก ลองดูครับ จะทำอะไร
มันก็เย็นเหมือนกันทุกก้อนแหละพารวยเอ้ย
ครับ นี่นี่ครับชัดๆหน่อยพารวย พารวย
พารวย
พารวยครับ
อันนี้
มันยืนครับมันยืน
ยังรอเลยท่าเนี้ย
ได้ ยืนที่พารวย
ยืนดิยืนแบบเมื่อกี้ ยืนโอเค
พี่จิม
ไม่ต้องถ่ายพี่
ถ่ายหน่อยดิ
ไม่ อ่ะ
มากินบอก
กิน
อัดลงครับไม่ดูน้ำ
เอาหลอดออกเอาหลอดออก
ดูดน้ำไหม ให้มันดูด
มันยกกอกเลยอ่ะ
จริงเหรอ
มันยกกอกใช่เขา
กิน
ให้
ยกเล่นเขายกกอกจับไว้อย่างนั้น
มันลองดูให้มันยกกิน
มันย้อนแสงมันไม่เห็นลิงเลย
ใช่ ค่อยเห็นจริง
เออ เห็นไหม
พี่เราปล่อยมันกินนี่มันกินยังไงครับ มันยก
เป็นนมกล่องอ่ะมันยกกิน
กินเหรอ
นี่อย่างงี้ลูก
ใช่เนี่ยถ้ามียาคูนะมันจะยกกินเอง
ให้มันยกกินดิ ได้ไหม
อันนี้แน่นอนอ่ะ
ที่เราปล่อยดูดิยกไง
มันก็แย่งพังหมดเลยครับ
โอ้
แล้วมันยกกินอย่างนั้นใช่มันกินน้ำแข็งก่อนแล้วก็เท
โอ้นั่นไงมันจะยก โอ้
หาน้ำมาราด ราดไม่ให้มันขึ้น
แต่น้ำมาล้าง
พี่ยันไปไหน
โอ้
หมด พี่ยันกลับไปบ้านแล้วครับ
โมยมัน ไม่มันก็กินอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลีย
อ๋อ
อ๋อ
มันเทพื้นแล้วมันก็เลียกิน
พื้นแล้วมันก็เลียกิน
อ้าวพารวย
ไม่เป็นไรมันจะเลียกิน ค่อยเอาน้ำมาราดมัน
เดี๋ยวน้ำมาล้าง
เออ
เดี๋ยวน้ำมาล้าง
ฝากร้านด้วยเงินที่ไหน
อืม
โอ้โหว่าไม่รับปากกันนั้นน่ะ
โทรศัพท์สี
มันชอบให้เกาไข่ให้เหรอพี่
เขาไม่เกาท้อง
เกาท้อง <laughs> ครับ พารวยของเรา สนมากครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ดาราประจำทุ่งนาเนาะใครมาก็จะชอบมาถ่ายรูปกับพารวย หนึ่งพารวยสองก็ วัวแคะนำโชคครับ เอาพูดถึงเรื่องสัตว์นะเดี๋ยวพี่โจนี่ก็จะมีสั่งมาอีก ตัวหนึ่งครับเป็นควายครับควาย บิ๊กอุบล แกสั่งมาเลี้ยงอีกครับตัวละประมาณล้านกว่า ควายงามครับเดี๋ยวก็จะได้ชมกันมั้งช่วง เมษาครับ ช่วงเมษาแต่ว่า เดี๋ยวแกเดี๋ยวก็ต้องไปดำเนิน ไปรับขวัญก่อน ประมาณเดือนนี้แหละ เมษาได้ชมครับควายอีกตัวหนึ่งทุ่งนา ควายงาม ครับ ไปไปมาทุ่งนาแล้วก็เหมือนสวนสัตว์เนาะพี่เชษเนาะ
ก็เหมือน
มีหมดเลยครับ
เป็นไปทุกทีแหละ
สวนสัตว์เลยครับมีหมดเลย มีทั้งลิง
งู
ลิงงูงูมี เดี๋ยวเราไปชมงูดีกว่าลิงครับ พี่อยู่นี่พี่จับงูไหม
โย
กลัวงูใช่ไหมพี่
กลัวครับ
กลัวงูอ่ะเราไปดูน้องงูยักษ์ยังอยู่ดีไหม งูยักษ์ยังอยู่ดีไหมครับ งูยักษ์ยังอยู่ดีนะครับ โอ้โหนี่คือไม่ห่มผ้าครับ ห่มกระสอบไว้ ครับ พี่มาอยู่นี่แล้วพี่รู้ยังว่าทุ่งนาเรามีสัตว์กี่อย่าง ส่วนสัตว์ย่อมๆมาตอนเนี้ย มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มีงูมีลิง มีวัว
งูมีลิง
มีหมาสองตัว
วัวแคะ หมาสองตัว อีกอย่างหนึ่ง
ดาด้า
พี่ไม่รู้แน่เลยพี่จำไม่ได้หรือพี่ไม่คุ้นหรืออาจจะไม่ค่อยสังเกต
อะไรครับ
อีกอย่างหนึ่งนะ หงส์ดำ
หง หงดำ
หงส์ดำอีกอย่างหนึ่ง
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งครับหงส์ดำคู่หนึ่ง สรุปเดี๋ยวจะมีความอีกตัวหนึ่ง สรุปแล้วทุ่งนาเราก็จะมีสัตว์เกือบทุกอย่างนะ อีกสัก ไม่นานก็จะมีทุกอย่างเลย มีลิงครับมีลิงมี วัวแคะมีงูยักษ์ แล้วก็จะมีหงส์ดำตอนนี้ หงส์ดำ แล้วก็ มี หมาสองตัวครับถุงเงินถุงทอง ก็จะมีควายมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นสวนสัตว์ ต่อไปพี่เจนี่คงซื้อเสือแน่เลยนะ <laughs> ซื้อเสืออีกแน่เลย เป็นสวนสัตว์กันไปเลยครับ โอ้สามล้อมาครับ พี่คิงดำ
แอบมาทำอะไรกันเนี่ย
มา ถ่าย ME มานานแล้วคนเนี้ย
คนไหน
นี่แหละ ME
เนี่ยเหรอ
มานานแล้วตัวเนี้ย
เหรอ
พารวย
มารวย
ชื่อพารวย
พารวย
พารวย
แล้วพี่รวยยังอ่ะ
ยังไม่รวยเลย
อ้าวแล้วพี่แพ้เขาพาล่ะ
ผมก็บอกมาเนี่ยแหละมาบอกว่าชื่อพารวยไม่เห็นพารวยทีเลย
อ๋อ เหรอ ถ้าไปไม่พาเรารวยก็ต้องไปไว้สวนสัตว์นอน
ครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ ก็เลย
เอาเนี่ยพารวยเหรอตัวนี้นะเฮ้ย
ถ่าย รีวิวหน่อย
แล้วอ้าวนำโชคไปไหน
นำโชคครับนำโชค
ไอ้โต้งไปขายแล้วเปล่า
ช่วง โชคเห็นโชคจูงไอ้โต้งจูงขึ้นรถไปแล้ว
เหรอเอาแล้วก็เป็นเรื่องสิถ้างัวหายชีวิตไอ้โต้งก็จะเหลือไอ้โต้งมาใส่ข้อแขนแล้วมั้งผมว่านะ คู่กับอีกสองตัวที่กำลังสั่งมา
ใช่ เลยบอกว่าทุ่งนาเราจะเป็นสวนสัตว์ทุกวันแล้วครับพี่ตอนนี้
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะมีควายอีกตัวหนึ่ง
มีควายอีกแล้ว
มีลิง
เขาจะไปซื้อใครไปซื้อควาย
พี่โจนี่ครับ
พี่จะไปซื้อทำไมควายที่นี่ก็มีโอ้โห
<laughs> นี่ก็มีหลายตัว
เออ
ต๊อป
ที่นี่ก็มีควายโถพี่ไปซื้อทำไมให้เปลืองตังค์
<laughs> ครับสวนสัตว์เพราะว่า
อย่านะ
ผม
เอามาให้
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พี่โจนี่ซื้อเสืออีกตัวหนึ่ง
ซื้อเสือด้วย ตอนนี้เราก็ไปเปิดเป็นสวนสัตว์เขา
อย่านะ
สวนสัตว์เลย
เขียวเลย
อย่านะ
สวนสัตว์เลย
อย่านะ
จะมีควายละจะมีวัวละมีหงส์ดำละมีลิงละ
ลาดเลย
อ๋อ
ครับ
ที่ขาดนี่อะไรอ่ะ
อย่านะ
ตอนนี้ขาดครับ ขาดเสือกับช้าง
วัวรดน้ำไง
ไอสัตว์ใหญ่ด้วย
มันจึงไม่เหนื่อยอ่ะ
ขาดเสือกับช้าง
มันชอบเล่นน้ำในนั่นอ่ะ
อดกินถ้าอย่างนี้อดกินไม่ต้องให้กินเลย
โอ๊ต
เออ
เลยม
เราก็ว่าหายไปไหนกัน
า รีวิวลิงน้อยครับให้ดูหน่อยเพราะว่า พี่โจนี่ก็ถ่ายเราตอนใหม่ๆผมยังไม่ได้ถ่ายเลยก็เลยนึกขึ้นได้
เหมือนไอ้โต้งมาเนี่ยพี่ว่าเหมือนไอ้โต้งป่ะ
ให้ FC ดูหน่อย
พี่เหมือนไอ้โต้งไหม
ก็เหมือนอยู่นะ
เออคล้ายๆกันเลย
ดู มันพอเหมือนกันนะ
สูงยาวๆอ่ะ
พี่เชษนี่ก็ชอบลิงเหมือนเนาะ
พวกกันเลย
<laughs> เชษนี่ก็ชอบลิงเหมือนกันนะเนี่ย
ไซอิ๋ว
ให้อยู่ ลองดูโหปีนป่าย ลิงนี่คือ ส่วนโอ้ยนี่ไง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 มาละมาละ มันจะเกผมแล้วครับตอนนี้ โอเคอะเอาละครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับเราก็ มา ถ่ายลิงให้ดู ครับ โอเค คลิปนี้ยังไงเราก็ขอลาไปก่อนครับใครติดตามรับชมคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอให้องค์ครับปู่ย่า นาคราชครับปกปักรักษาทุกคน คุ้มครองให้ปลอดภัยจากพยานอันตรายและโควิด ขอให้เฮงร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ